ผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ สำหรับ service จักรยานที่คุณรัก แบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจร้าน City Bike นะครับ วันนี้เนี่ยก็มีคุณลูกค้านะครับต้องการมาทดสอบ Test Ride นะครับกับจักรยานไฟฟ้า Dahon ของเรานั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับที่เราเตรียมมานะครับนั่นก็คือ Dahon เค วัน นะครับที่เป็น e-bike นะ ชื่อซ้ำกันนะ มี เค วัน ธรรมดาอีกนะครับ เป็น e-bike แล้วก็จะเป็น Dahon อี ยู เอ่อ Dahon Union E ยี่สิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนอ่ะทีมงานมาอ่านี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็จะมี สอง ตัวให้ลูกค้าเนี่ยมาทดสอบนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าท่านแรกเลยนะครับที่มาที่ร้าน City Bike แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเฉพาะตัวรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการสัมภาษณ์กับคุณลูกค้าด้วยนะว่าเป็นยังไงนะครับอ่านะครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะอ่ะวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนะครับ เป็นคุณลูกค้า ผมขออนุญาตเรียกคุณลูกค้าแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูตัวจักรยานไฟฟ้าของเรานะครับ
ครับ
ลูกค้าสวัสดีนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์แบบ
สวัสดีครับ
real ๆเลยนะ ไม่มีสคริปต์นะครับ
อืม โอเคครับ
ขออนุญาตต้องถามก่อนว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้มารู้จักกับจักรยาน Dahon ไฟฟ้าครับ
อย่างแรกเลยคือดูใน Facebook
ครับผมครับ
นะครับแล้วก็สนใจเพราะว่าอายุเริ่มมากแล้ว
ครับ
ก็เริ่มมองหาอะไรที่จักรยานปกติก็ขี่จักรยานอยู่ประจำแต่ว่าเริ่มมองหาจักรยานที่ไปกับคนอื่นได้
ครับ ครับ
เราจะได้ไม่เป็นภาระเขาเพราะฉะนั้น e-bike น่าจะเป็นหนึ่งใน solution
ครับ
อันนั้นนะครับ
ครับ ก็ต้องต้องก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าร้าน City Bike หรือ Nava Bike เนี่ยครับก็ต้องขอบพระคุณและยินดีต้อนรับอย่างมากเลยนะครับ ที่ลูกค้าได้ให้ความสนใจ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาทดสอบด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วผมขออนุญาตถามตอนต่อไปนะครับ ก็คือตอนที่ดูมาเนี่ยดูเป็นรุ่นอะไรมาบ้างครับ
เท่าที่อ่านดูก็คือมันมี hub motor
ครับ
สักสองรุ่นได้มั้งที่เห็นอยู่ในตลาดของ Dahon นะครับ
ครับ
แล้วก็มอเตอร์ขับกลางเนี่ย
ครับ
อันหนึ่งก็ก็มองดูมองดูขับกลางน่าจะ stability น่าจะดีกว่า
ครับ
ในในความรู้สึกผมนะครับมีความรู้น้อยมาก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ในเรื่องของ e-bike นะครับส่วนส่วนเลือก
ครับ
Dahon ก็เพราะว่าใช้ Dahon อยู่
ครับ
ประจำอยู่แล้วนะฮะใช้อยู่หลายคัน
อ่าใช่เป็นลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการอยู่เป็นประจำนะครับ
ครับ
ก็นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมีตัวเดี๋ยวไหนๆมาแล้ว test ไป สอง ตัวเลย
ครับขอบคุณครับ
อ่าจะได้จะได้เข้าใจ feel นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Dahon เค วัน นะครับ ที่เป็นดีไซน์เดียวกับตัว Horizon นะครับ
อือฮึ
แล้วก็เป็น Dahon E Union E ยี่สิบ นะครับ ที่เป็นดีไซน์ของ Speed หรือว่า Vitesse นะครับ ตัวนี้เขาจะดึงดีไซน์ของ
อือฮึ
Speed มานะครับ
อือฮึ
ก็ สอง ตัวเลย เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยนะครับ ผมอยากให้เขาเรียกว่าบรรยายหรือว่า feel ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไร first impression อ่ามองเห็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงกับ
ครับ
สอง ตัว แล้วเดี๋ยวไปปั่นแล้วก็มาสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งครับ
ครับก็อย่างแรกเลยก็คือไอ้ความที่เคยใช้ Speed อยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็หน้าตาก็เหมือนเดิม
ครับ
นะครับเพิ่มเติมคือน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกพอสมควรเหมือนกัน
จริงๆถ้าถ้าเทียบกับ
<laughs> ของ
Speed นะ จะเพิ่มมา สี่ โลครับ Speed มัน สิบสอง
เหรอเออใช่สิบสอง
ใช่ครับสิบ Speed สิบสอง
โอเค
ครับ
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ลองยกดูก็ ก็พอได้เพราะว่า
ครับ
ปกติที่เราอยากจะใช้ รถพับเนี่ยที่ใช้รถพับอยู่เยอะๆเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะใช้ร่วมกับ
ครับผม
ยานพาหนะอื่นเช่นเอาใส่รถไปปั่นตรงไหนก็ได้
ครับผม
หรือแม้กระทั่งขึ้นรถไฟเรือเมล์ลิเกอะไรนี่ก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็ก็ก็ส่วนใหญ่ที่ใช้รถพับเนี่ยก็เพื่อจะใช้ร่วมกับยานพาหนะอื่นเพราะฉะนั้นพอมาใช้
ครับผม
e-bike ก็เหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็คือจะไปไหนก็อาศัยความคล่องตัวที่ว่า จับใส่ท้ายรถได้จับใส่ รถไฟ ไปไกลๆได้แล้วก็ไปปั่นแล้วก็ นั่งรถไฟกลับอะไรเงี้ย
ครับผม
นะครับก็ไม่ต้องเป็นภาระอะไรมาก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นก็คือวัตถุประสงค์หลักในการที่ใช้รถพับนะครับ
ครับ อ่ะ โอเคครับ ก่อนที่ลูกค้าจะเริ่มไปปั่นนะครับ ผมขออนุญาต present แล้วก็แจ้งรายละเอียดเบื้องต้นนะครับของทั้งสองคันนี้นะครับ
ครับ อือฮึ
ในส่วนของจักรยาน Dahon นะครับ เค วัน กับ Union เนี่ยนะครับสองตัวนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันแบบชัดเจนก็คือในเรื่องของมอเตอร์นะครับ
อือฮึ
เค วัน นะครับก็เป็นมอเตอร์ใน hub นะครับที่ดุมหลัง ส่วนของ Union เนี่ยนะครับก็จะเป็นมอเตอร์ที่เป็นอยู่ในกะโหลกช่วงกลางนะครับ นอกนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่จะคล้ายกันนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะอยู่ที่หลักอานนะครับอ่าซ่อนอยู่เนียนๆเลย บางคนเนี่ยก็ส่วนมากที่เห็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเห็นกล่องใช่ไหมครับเป็นกล่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะมี ในส่วนของเอ่อหน้าจอบังคับอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟหน้านะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับของจักรยานไฟฟ้า Dahon เนี่ยนะครับจะเป็นระบบที่เป็นช่วยมีสองระบบนะครับก็คือหนึ่งช่วยปั่นเป็นระบบช่วยปั่นสองเป็นระบบช่วยเข็นขึ้นทางลาดนะครับก็จะเป็นมอเตอร์หมุนนะครับแต่ว่าจะไม่มีในส่วนของระบบคันเร่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมแนะนำระบบในในส่วนของ
อือฮึ
part ไฟฟ้านะครับในส่วนของ part จักรยานเนี่ยผมเชื่อว่าลูกค้าปั่นเก่งอยู่แล้วนะครับก็เป็นเหมือนจักรยานทั่วไปเลยนะครับในส่วนของ
ครับ อือฮึ
part ไฟฟ้าครับปุ่มเปิดแบตเตอรี่เขาซ่อนอยู่ในในนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าถามว่า ตัว
ต้องกดตรงนี้ทุกครั้ง
ใช่เป็นการเปิดปิดนะครับถ้าถามว่า
โอเค โอเค
แล้วไฟฟ้าเนี่ยมันเดินทางไปที่กล่องควบคุมยังไงคือสายไฟเนี่ยเขาจะอยู่ด้านใต้นะครับแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีกล่อง
อ่าฮะ
control แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับอ่ะขั้นแรกครับลูกค้าเปิดปุ่มนี้ให้ผมนิดนึงฮะอ่า ล้วงนี้ก็ได้ล้วงนี้ก็ได้
โอเค โอ้โห
<laughs> โอเคนะครับจะมีไฟสีฟ้าปรากฏขึ้นมานะครับอ่าทีนี้แผงวงจรเวลาเปิดนะครับจะกดปุ่มตัว
โอเค อ่าฮะใช่ครับ
M ค้างไว้สักประมาณสามวิฮะอ่านะครับอันนี้ก็เป็นหน้าจอขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในส่วนของการใช้งานนะครับ จะมีปุ่มบวกลบ ศูนย์เนี่ยคือมอเตอร์ไม่ทำงานเลย
ครับ
กดบวกหนึ่งทีก็จะเป็นเลขหนึ่ง
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าแรงบิดมอเตอร์เนี่ยก็จะไปประมาณหนึ่งอ่าถ้าอยากให้
assist ระดับระดับแรก
อ่าใช่ครับ ถ้าอยากให้ไป max สุดก็ลองกดดู max อ๋อตัวนี้ max ที่ห้านะครับ
โอเค
อ่าสุดที่ห้า แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดลงก่อน เอ่อโหมดที่สองนะครับ เปิดไฟหรือว่าเปิดหน้าจอเนี่ยนะครับ มันจะกดปุ่มบนค้างนะฮะ อ่าจะมีไฟขึ้นมาด้านนี้นะครับ
อือฮึ มีไฟ หน้าในตัวเลย
ไฟหน้าในตัวนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน
อือฮึ
โอเค แล้วก็ระบบช่วยเข็น ครับ ระบบช่วยเข็นเนี่ย ถ้าเป็นศูนย์มันจะไม่ติด ให้กดมาที่หนึ่งหรือห้า
โอเค
นะครับ ระบบช่วยเข็น เดี๋ยวผมขอตั้งขาตั้งนิดนึงฮะ
อือฮึ
ตะแคงรถหน่อย ระบบช่วยเข็นคือง่ายๆครับ กดปุ่มลบค้างไว้ครับ
โอเค
มอเตอร์ก็จะทำงาน อ่า มอเตอร์ก็จะทำงานแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบช่วยเข็น พอปล่อยก็หยุดเลยนะครับอ่า
โอเคครับ
ระบบมีแค่นี้ครับ แล้วก็เป็นการช่วยปั่นปกติเลย
คือต้องเอามือโฮปุ่มลบไว้ตลอดเวลา
โฮไว้ครับ ถ้าจะช่วยเข็น
ถ้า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 ในในระหว่างที่ช่วยเข็น
ใช่
โอเค
ใช่ครับ
นะ
อ่ะไปครับ
ขออนุญาตลองนิดนึง
ครับ เชิญครับ ไปด้วยกันครับ อ๋อ อ๋อ ลองกับพื้น โอเค ได้
ผมลองกับพื้นเลยครับ
ได้ครับ
feeling มันเป็นยังไง โอเค
โอเค
อ่า โอ้โห ไม่คุ้นปกติมันจะจะมีช่องให้เอามือสอดไปได้
ไปครับคุณน้อยไปไป อ่ะคุณน้อยเวลาถ่ายลูกค้าถ่ายครึ่งตัวลงมานะ โอเค ไปครับ เชิญครับ ไปครับ
รบกวนถามนิดนึงครับ เวลาเบรกเนี่ย มันตัดมอเตอร์ออกไปเลยป่ะครับ เวลาเราบีบเบรกอะ <laughs> โอเค โอเคครับ และความสูงของหลักอานก็
จะต่ำจะจะจะใกล้กับตัวนี้ครับ อ่าจะต่ำอย่างนี้
แต่หลักอานก็จะประมาณนี้เลย
ไซส์ใหญ่เหมือนกันใช่ครับคือเหมือนกันแทบจะทุกจุดเลยครับยกเว้น
อ่า
design frame อ่า
design frame ตัวนี้ดูน่าใช้กว่า เพราะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี
ครับครับ
อันนี้ดูมันทหารไว้หน่อย
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับว่า feeling จักรยาน
ครับ
Dahon Union E ยี่สิบ คันนี้เนี่ยนะครับกับมอเตอร์ hub ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยลูกค้ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับอ่าที่ไปปั่นมา
เอ่อ อย่างแรกเลยคือก็คงต้องเปรียบเทียบกับ Dahon ธรรมดา
ครับ
นะครับก็ก็ออกตัว ได้ รู้สึกว่า แรง
ครับ
นะครับออกตัวออกตัวแรงแล้วก็ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ลองบนทาง ลาดทางทางขึ้นเนินขึ้นเขา
ครับ ครับ
เพราะนั้นก็ ไอไอตรงขึ้นเขาก็น่าจะช่วย อีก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 แรงหนึ่งด้วยแต่แต่ตอนนี้ก็ก็ถือว่าเบาจนต้อง
ครับ
<laughs> ถอยเกียร์มายังถอยไม่สุดเลย <laughs> กำลังจะกำลังจะถอยมาให้จนถึงเกียร์
ครับ
เกียร์สูงสุดไม่รู้มันมีกี่เกียร์
ครับ
อ่าเจ็ดแปดเกียร์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะฮะก็ก็ก็จริงๆอ่ะจะต้องจะต้องถ้าเผื่อทางลาดอ่ะต้องขี่เกียร์ เกียร์เกียร์สูงๆหน่อยไม่งั้นมันจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ เพราะว่าไอไอมอเตอร์มันเข้าไปช่วย
ครับ
once ว่าเรา เริ่ม หมุนเนี่ยมันก็จะน่าจะ activate ไอไอมอเตอร์ในในทันที
ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็ก็ยังดูว่าถ้าเผื่อ มีตัวตัดมอเตอร์ที่ที่เบรกเนี่ยน่าจะ
ครับ
น่าจะช่วยได้ อีกแรงหนึ่งหรือเปล่า
ครับครับผม
นะ
อ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ test test ride นะครับอ่าต้องเรียนต้องเรียนว่าเป็นคนแรกเลยนะครับใน ประเทศไทยเอ่อประเทศไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าที่ร้านผมนะครับที่ City Bike ที่ Nawa Bike เนี่ยนะครับนะก็เพราะว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยได้รับมอบหมายนะครับจัด กิจกรรม Test Ride นะครับก็จะเกิดขึ้นวันเสาร์นี้เลยนะครับแล้วก็จะจัดเป็นเป็นทุกเดือนทุกสัปดาห์นะครับนะก็วนไปตามจุดตาม
อืม อืม
ไปใกล้กับลูกค้าที่อยู่ย่านนั้นๆนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับ
เคยเอาไปลองทางไกลยังครับ
นี่แหละสิ่งที่ผมจะต้องลองคือหนึ่ง หมายถึงลองด้วยตัวเองนะครับคือหนึ่งเลยเนี่ยลองใช้กับถนนจริงชีวิตจริง อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง ระยะทาง จนแบตเตอรี่หมดแบบตัดจริงเลยปั่นปั่นไกลเลยอ่ะคือคือผมคือผมเนี่ยจะตั้งเป้าว่า
อืม
เดี๋ยวตั้งเป้าแรกก่อนเป้าแรกคือปั่นไปกลับบ้านจากที่ทำงาน
กิโลครับ
สามสิบโลไปกลับหกสิบโล
อ่ะ
ที่เป็นจะที่จะเจอถนนจริงไฟแดงจริงปั่นกับรถยนต์จริงๆนะครับอันนี้
นะ
อันนี้เป็นเป้าหมายที่หนึ่งเป้าหมายที่สองคือจับระยะทาง หนึ่งเส้นอาจจะ ออกสมุทรสาครหรือว่าอะไรก็ว่าไป
อืม
แล้วก็จับไปเลยว่าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยนะครับ ไปได้ ปั่นได้จริงเนี่ยหมายถึงทดสอบจริงๆเลยเนี่ยหมดที่เท่าไหร่แล้วก็นั่งรถกลับอันนี้ก็จะเป็นบท จะเป็นทดสอบสองอย่างนะครับที่ผมจะได้
เพราะ
present ด้วยตัวเองกับลูกค้าครับ
ผมผมว่า ในในในความคิดของผมเนี่ยนอกจากการช่วย ที่มอเตอร์มันช่วยให้ปั่นได้เบาขึ้น เราอายุมากแล้วก็ยังปั่นได้เนี่ย ระยะทางก็น่าจะเป็น เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะคนพิจารณาที่จะซื้อนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า ทุกวันนี้คนก็ปั่นทัวริง